ใน เอ็น บี เอ นะครับ ทีมทีมหนึ่งจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่มีดาราคนไหนแบกได้หรอก ไมเคิล จอร์แดน โคบี้ เลบรอน หรือว่าปีล่าสุดเชกิลเจเลซันเดอร์ ถ้าพวกเขาคนเดียวก็เอาไม่อยู่ พวกเขาต้องมีกำลังเสริม หรือบางคนเป็นแบทแมนต้องมีโรบินคู่ใจ วันนี้จะมาดู สิบ พระรองที่ดีที่สุดตลอดกาลใน เอ็น บี เอ มีใครบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะจ๊ะ
ใต้แป้น STORY
เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะครับ นั่นคือเจเลนวิลเลียม หรือว่าเจดับนะครับ เจดับเนี่ยเป็นกำลังเสริมเชกิลเจเลซันเดอร์ได้ลงตัวมากๆ ในตำแหน่ง forward shooting guard เขาเป็นคนที่มีไซส์สวยแขนยาว เล่นเกมรับได้สลัดตัวประกบดี ในยามที่ไม่มีเชกิลเจเลซันเดอร์ เขาสามารถ run เกมได้ สามแต้มเปิดโป้งทำได้แม่นยำ ตะลุยหาห่วงทำได้ดี สร้างสรรค์เกมมีให้เห็น เจดับ ผลงานในปีนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ เขามี ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ คะแนน ห้าจุดห้า rebound สี่จุดแปด แอสซิสต์และเป็นกำลังสำคัญที่พา โอ เค ซี เป็นแชมป์ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือเควิน จอห์นสัน การ์ดตัวเก่งจากฟีนิกซ์ซันในยุค เก้าสิบ เควิน จอห์นสันเนี่ยมักจะเป็น point guard ที่คนมองข้ามเนอะ ถ้ามอง point guard ในยุค เก้าสิบ เนี่ยก็ไม่ได้เป็นชื่อที่คุ้นหูมากนัก เขาเนี่ยอยู่ในใต้ร่มเงาของเซอร์ชาว เซอร์ชาวเป็น เอ็ม วี พี เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเกม rebound พละกำลังในการทำแต้มยอดเยี่ยมไปหมด แต่ถ้าไม่มีเควิน จอห์นสันเป็น point guard เนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าฟีนิกซ์ซันชุดนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ เควิน จอห์นสันมีช่วง ห้า ฤดูกาลทำ ยี่สิบ แต้ม เก้า แอสซิสต์เป็นขนม เป็นผู้เล่นระดับ All เอ็น บี เอ และเจ้าตัวเนี่ย run เกมได้มีพละกำลังการกระโดด มีลูกไฮไลท์หวือหวา ที่ dunk ใส่หน้าฮาคีมอราจูวอน เควิน จอห์นสันเป็นการ์ดที่ดีจริงที่ถูกมองข้าม ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือเพนนีฮาร์ดอเวย์ เพนนีฮาร์ดอเวย์เนี่ยบางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ มันจะได้ได้ไง เขาต้องเป็นดาราสิ แต่ในช่วง peak เนี่ยต้องยอมรับตามตรงว่าชาคิลโอนิลโดดเด่นมากๆ ในช่วงที่เมจิกประสบความสำเร็จในยุค เก้าสิบ เพนนีฮาร์ดอเวย์จับมือคู่ชาคิลโอนิลเป็นคู่หูที่ยากจะต้านทาน เพนนีฮาร์ดอเวย์เป็น combo guard ยุคแรก เป็นการ์ดที่รูปร่างสวยหุ่นดี การทำแต้มเนียนพลิ้วไหว เรียกว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนในยุค เก้าสิบ นี่คือการ์ดที่ทำ ยี่สิบ แต้ม เจ็ด แอสซิสต์ สบายๆ ลีลาการเล่นสุดเร้าใจและสวยงามมาก ในช่วงเวลา ที่ไมเคิลจอร์แดนไปตีเบสบอล เพนนีฮาร์ดเวย์จับมือกับชาคิลโอนิลแทบจะยึดฝั่งตะวันออกเป็นหลัก เขาคือหนึ่งในการ์ดที่โดดเด่น ถ้าไม่มีเขาเมจิกก็สารวันเตี้ยลง แบบที่ตัวเพนนีเริ่มบาดเจ็บ เมจิกก็เริ่มถดถอยลงไปตามกาลและเวลา ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือคริสมิดเดิลตัน คริสมิดเดิลตันเนี่ย ถ้าพูดถึงมิลวอกกี้บัคเนอะ คนก็จะนึกถึงยานิสเป็นหลัก แต่ในปีที่เป็นแชมป์คริสมิดเดิลตันช่วยทีมได้ดีมาก คริสมิดเดิลตันเนี่ยมี ยี่สิบสามจุดหก คะแนน เจ็ดจุดหก rebound ห้าจุดหนึ่ง แอสซิสต์แล้วในปีนั้นเนี่ย ยานิสคุมวงใน แล้วคริสมิดเดิลตันคุมวงนอก เขาเป็นมือปืนที่ยิงวงนอกคอยถ่างโซนให้ ช่วงเวลาที่เขาได้บอลเน้นๆใน สาม คะแนน แทบจะใส่สกอร์ได้ตลอด การทำ ยี่สิบสามจุดหก แต้ม แล้วในเพย์ออฟปีนั้น มันมีเกมระดับ สามสิบ แต้มให้เห็น มิดเดิลตันสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีเขา run เกมวงนอก เชื่อเหลือเกินว่ามิลวอกกี้บัคชุดนั้น จะไม่ประสบความสำเร็จ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ paugasol paugasol คือความหวังใหม่ในชีวิตของโคบี้ไบรอัน ในวันนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี paugasol หลังจากยุคชาคิลโอนิล โคบี้ไบรอันก็ระเหตุระเหิน ไม่ประสบความสำเร็จ ยากลำบากทำแต้มแล้วทำแต้มอีก แต่ในรอบเพย์ออฟไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์เลยสักครั้งเดียว เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต การมาของกาซอ พาเลเกอร์เข้าชิง สาม ครั้งติด และคว้าแชมป์ไป สอง สมัย กาซอเป็นส่วนเติมเต็มในการเล่นกับโคบี้ไบรอัน เขาเป็นเซนเตอร์ที่เหมือนหยินหยางกับโคบี้ โคบี้ดุดันมุทะลุ กาซอ นุ่มนวล ฉลาด support และพลิ้วไหว การเล่นกับกาซอเนี่ยเขาเป็น forward วงใน ที่มันสมองฉลาดเป็นเลิศ จ่ายบอลก็ดี พักบอลก็ได้ ยิงระยะกลางก็คม สเต็ปการเล่นใต้แป้นเฉียบคมยิ่งนัก paugasol คือเซนเตอร์ที่โคบี้ไบรอันตามหา เมื่อเล่นร่วมกันแล้วเป็นเป็นการผนึกกำลังที่ลงตัว มันเป็นอีกหนึ่ง option ให้โคบี้ได้เปิดป้อนบอลให้กาซอจบสกอร์ กาซอเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่มีผลงานอยู่ที่ สิบแปดจุดหก แต้ม สิบเอ็ดจุดหก rebound ในรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบ เขามีผลงานเด่นกว่าเควินการ์เน็ต และเป็นเซนเตอร์ที่น่ายกย่อง ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ chrisbosh chrisbosh เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าสงสารมากๆ ตอนแรกอยู่กับโตโรนโตแรปเตอร์เป็น star ของลีกเลยนะ มี ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound แบบสบายๆ พอย้ายมาอยู่กับเวดกับเรบอน เขาลดบทบาทไปเป็นพระรองสุดตัว ให้เรบอนกับเวดเป็นแนวหน้าเป็นดาราเป็นผู้นำ ส่วน chrisbosh ทำหน้าที่ support ใครที่ดูบาสในยุคนั้นก็จะรู้ว่าการไม่มี chrisbosh ไมอามี่ฮีทไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน chrisbosh หันตัวเองไปเล่นเกมรับ คอยป้องกันคอย rebound บอล รวมถึง ลูกยิงของเรย์ อัลเลน ถ้าไม่ได้ Chris Bosh rebound ก็ไม่มีลูกยิงลูกนั้น และก็เขาเป็นคนที่เปิดมิติการเล่นบาสแบบใหม่ เขาเป็น forward วงในที่ถ่างมายิงวงนอก เปิดพื้นที่วงในให้เวดกับเรบอนตะลุยเข้าหา Chris Bosh เป็นพระรองที่ช่วยทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก ถ้าไม่มีเขาไมอามี่ชุดนั้นจะประสบความสำเร็จยากมากๆ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือเควินแม็กเฮล แม็กเฮลเนี่ยอยู่ในบอสตันเซลติกยุคเดียวกับแลร์รี่เบิร์ดเนอะซึ่งแสงเนี่ยก็มักจะไปส่องที่แลร์รี่เบิร์ดส่วนแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยยกย่องแม็กเฮลมากๆ นี่คือ forward วงในที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน แปด rebound แบบสบายๆ field goal การยิงประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าแม็กเฮลเนี่ยถ้าในการซ้อมกันเนี่ยป้องกันยากมาก เป็น forward วงในที่ดุดันแข็งแรงสเต็ปแน่น และแลร์รี่เบิร์ดบอกเองว่านี่คือหนึ่งคนที่โพสต์ดีที่สุด และมีพรสวรรค์มากที่สุดหนึ่งคน ในการซ้อมจะเอาชนะเขาไม่ใช่เรื่องง่าย เขาเป็นผู้เล่นที่เป็นแชมป์สามสมัยติดออลสตาร์มาถึง เจ็ด ครั้ง ของเกมรับคุมใต้แป้น และเป็นคนที่ฉลาด เล่นเกมปิดเกมได้ดีมีความนิ่งและใจเด็ดเดี่ยว นี่คือหนึ่งในผู้เล่นวงในที่ถูกมองข้าม ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือโจดูมา โจดูมาเนี่ยอยู่ในชุดดีทรอยต์พิสตันยุค Bad Boy เนอะ ซึ่งคนก็จะไปนึกถึงไอเซโทมัสเป็นหลัก แต่ว่าโจดูมาเนี่ยเรียกว่าเป็นอาวุธลับเป็นไพ่ตายของดีทรอยต์เลยก็ได้ เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม เขาเป็นคนที่คอยไปปิดตายไมเคิลจอร์แดนไคลเด็กเลอร์ เกมรับของเขาเฉียบคมสุดๆ รวมถึงการเล่นเกมรุกจังหวะฉาบฉวย ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ เขาเป็น เอ็ม วี พี ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แต่เจ้าตัวเนี่ยมักไม่ค่อยออกมาหาแสง การจดจำการนึกถึงเลยน้อยมากๆ ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดของดีทรอยต์ในยุค Bad Boy คนต่อมานะครับนั่นคือ Klaythompson มือ ที แอนด์ ดี ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ Klaythompson ให้สเต็ปเป็นตัวหลัก แต่เจ้าตัวเนี่ยลดบทบาทไปเป็นพระรองเป็นมือสองของทีม เคลในร่างทองเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในอุดมคติของใครหลายคน เกมรับยอดเยี่ยมจะป้องกันใครส่งเคไป เขาสามารถล็อกดาวน์ได้ดีมาก เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีสุดๆ รวมถึงการเล่นเกมรุกยิงสามแต้มประมาณสี่ครั้งต่อเกม ให้ว่างเมื่อไหร่ก็ใส่สกอร์ได้ทันที ในปีดีๆเนี่ยในปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก เขามี ยี่สิบสี่จุดสาม คะแนน สามจุดเจ็ด rebound สองจุดสาม assist และ สาม แต้ม สี่สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเคเนี่ยคือมือปืนที่ไว้ใจได้ และเมื่อเคผนึกกำลังกับเคอรี่ มันเป็นอาวุธร้ายสองคน มันเป็นปืนสองกระบอกที่คอยยิงจากวงนอก และก็เปลี่ยนโลก basketball ให้หันมายิงสามแต้ม Klaythompson แม้ว่าในช่วงหลังเนอะจากมีอาการบาดเจ็บเนี่ยชีวิตเขาจะดูลดระดับลง แต่ถ้ามองในร่าง peak มองในสิ่งที่เขาสร้างมาตลอดทั้งอาชีพ Klaythompson คือพระรองที่น่าชื่นชม ส่วนคนสุดท้ายนะครับพระรองที่ดีที่สุดตลอดกาลนั่นคือสกอตตี้ pippen pippen ถูกมองข้ามมากเกินไป ทุกคนเนี่ยไปยกย่องไมเคิลจอร์แดน ทั้งๆที่ pippen เนี่ยมีแทบทุกอย่าง การเล่นเกมรับ เขาป้องกันได้ตั้งแต่ point guard ยันเซนเตอร์ เขาเป็น forward ที่แข็งแกร่งมากๆ มีสเต็ปเท้าในการป้องกันที่รวดเร็ว ล็อกดาวน์ใครก็ได้ อ่านเกมรับชั้นเยี่ยม การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยมันดีมากๆ รวมถึงการเล่นเกมรุก เขาเป็นแทบจะเป็นคนที่ให้กำเนิด point forward forward ที่จ่ายบอลดี sense การจ่ายบอลเฉียบขาด การทะลุทะลวงเข้าหาห่วง ความแข็งแรง ความดุดัน เขามีครบทุกมิติ pippen คือพระรองที่ครบเครื่องและสมบูรณ์แบบมากๆ เขาเป็นออลสตาร์เจ็ดสมัย ติดทีมรับยอดเยี่ยม แปด สมัย การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยสนับสนุนจอร์แดนได้ดีมาก ถ้าไม่มี pippen เชื่อเหลือเกินว่าไมเคิลจอร์แดนไม่ได้แชมป์หกสมัย เพราะว่า pippen เนี่ยสำคัญจริงๆ และก็ในช่วงเวลาที่จอร์แดนไปตีเบสบอล เขายังพาทีมชนะ ห้าสิบห้า ครั้ง pippen คือคนที่ปิดทองหลังพระได้ดีที่สุด เป็นคู่หูที่ดีที่สุดตลอดกาล
eighty-two victory in dramatic fashion.